สวัสดีครับสำหรับเพื่อน PHPWind วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งธีมเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำอันนี้เป็นเว็บของ คุระบุรีโฟโต้คลับนะครับ อันนี้ผมทำให้กับชมรม ถ่ายภาพคุระบุรีนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่เว็บ PHPWind นะครับ ไปดูนะครับ รวมธีมสวยๆนะครับ มีธีมอะไรบ้างนะครับ เช่น orange white orange and white style นะครับ อันนี้สีส้มๆนะครับ ก็อย่าลืมขอบคุณนะครับ ขอบคุณเสร็จก็ คัดลอกโค้ดก็ดาวน์โหลดนี่นะครับ ตามวิธีก่อนนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกดูว่ามีธีมอะไรบ้างนะครับ ธีมสวยๆ มี อันนี้ เอส ดับเบิลยู Skin รูปแบบ เอส พี Win นะครับ เอ เอส พี Win Style นะครับ อันนี้แปลไทยเรียบร้อย Blue สองพันสิบสอง นี่ก็ได้นะครับ สกินโทนสีดำอะไรพวกนี้ ลองดูนะครับ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ ผม ดาวน์โหลดมาแล้ว ผมจัดไว้เป็น ธีม นี่ครับ เป็นธีม สำหรับ แปดจุดเจ็ด อันนี้เป็นเมื่อเราโหลดมา แล้วก็คลิกขวานะครับ Extrasia แตกเป็นไฟล์อันนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นโหลดมาจาก PHPWind ครับ อันนี้ PHPWind PHPWind Link นี่ PHPWind นะครับ ส่วนนี้จะเป็น Win Orange Win Purple Win Red นี่เป็นของ จะมาจาก แปดจุดสาม แปดจุดห้า ที่อัปเกรดขึ้นมาเป็น แปดจุดเจ็ด นะครับ มันจะติดมา กับระบบ อันนี้ผมก็ก๊อปมาแล้วก็ รวมไว้ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่โค้ดของเว็บเลยนะครับคุระบุรี Public เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เข้าไป เสร็จแล้วผมก็ ผมติดตั้งไปบางตัวแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลือกตัวที่ผมยังไม่ได้ติดตั้ง รีบแตกไฟล์แล้ว บางอันก็มีสามโฟลเดอร์นะครับ เราก็คลิกไปทั้งสามโฟลเดอร์นะครับ อัพขึ้นไปเลยนะครับ อัพนี้ขึ้นไปนะครับ ปั๊บ ยี่สิบเมกก็แป๊บเดียวครับ ความเร็วเน็ตของผม ตอนนี้ไม่ต้องใช้มือถือนะครับ แป๊บเดียว ครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งทีมนะครับ เสร็จแล้วต่อไปก็เป็น ลิงก์ อันนี้มีสองโฟลเดอร์แล้วก็อัพขึ้นไปสองโฟลเดอร์นะครับ ลิงก์สองโฟลเดอร์ ครับ บาง โอเคครับ เรียบร้อย ลิงก์แล้ว ต่อไปก็เป็น Win แปดห้า อันนี้มีสองโฟลเดอร์ก็คลิกสองโฟลเดอร์ ครับ ก็ ทำการอัพไปเรื่อยนะครับ ถ้าใครสนใจ Win Black Win แปดห้า Win Gray Win แปด Gray พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อัปโหลดไฟล์ขึ้นให้ท่านดาวน์โหลดได้นะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรตรงนี้ ถ้าทีมเยอะๆ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับ โอเคครับ Black Gray ซึ่งผมติดตั้งไปบางส่วนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะติดตั้งเพิ่มเติม ส่วนที่ยังไม่ติดตั้งนะครับ เพื่อไม่ให้ เสียเวลา ถ้ามาติดตั้งทีเดียวพร้อมกันหลายๆ ทีมเนี่ย Black Win แปดห้า Win Gray โอเคครับ ตอนนี้ ผมผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับ เข้ามาที่ชมรมถ่ายภาพ ก็คลิกไปครับที่แอดมิน ซี พี นะครับ ผู้ดูแลระบบนะครับ ไปตั้งค่าฟอรัมนะครับ จัดการทีมนะครับ อันนี้คือที่ผมติดตั้งไปแล้ว นะครับ ผมเซตไปแล้ว เราก็มาทำการตรงนี้นะครับ ทีมที่มาใหม่มันก็จะมาขึ้นโชว์ตรงนี้ครับ แต่ว่ายังไม่มีการติดตั้งให้ทำงานนะครับ เราก็คลิก คลิกติดตั้งทำงานนะครับ ติดตั้งทำงาน อันนี้ นะครับ ดูว่านี่ติดตั้งทำงานนะครับ โอเคครับ ติดตั้งทำงาน เสร็จแล้วก็ส่งข้อมูล เป็นการเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่เรา เสร็จแล้วก็มาดูนะครับ มันจะขึ้นโชว์เครื่องมือตรงนี้แหละครับ นี่ให้เราเลือกแล้วครับ Win นี่ครับ I B นี่ครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นธีมของแต่ละรูปแบบนะครับ ตัวนี้พอติดเสร็จมันจะมาอยู่ข้างล่างนี้ครับ เราเลือก นี่ครับ โอเคครับเห็นไหมครับ มาแล้วครับ มาดูครับดูวาน โอเค อันนี้ต้องปรับไซส์ขนาดนะครับ เเวลาที่ไซส์ขนาดธีมแต่ละอันไม่ตรงกันนะครับ บางอันนะครับ ต้องดูนะครับว่า นี่ครับก็มาปรับขนาดเอา ปรับแต่ง ค่าไหนที่หนึ่งร้อยแปดสิบนี่ก็มาตัดปรับแต่งกันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อันนี้ผมจะ แก้ไปแล้วนะนี่เก้าร้อยหกสิบ ก็ เราก็มาปรับแต่งส่วนตัวนี้ของเราให้เข้ารับกันกับ ธีมของเราเดี๋ยวดูตัวนี้ครับ นี่เป็นโทนสีเหลืองครับ โทนสีเหลือง นี่ผมแก้ ครับ ค้นหา โอเคครับ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มเครื่องมือให้เลือกนะครับ ต้องถอยกลับ นะครับ ธีม โอเคครับ นี่ เคลียร์ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ก็ติดตั้งตาม ชอบใจนะครับ ตรงไหนถ้ามันตรงนี้ถ้าเป็นอย่างเช่นที่เป็น เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ปรับเป็น เก้าร้อยหกสิบ นี่ครับ ตอนนี้ผมปรับแต่งตั้งค่าหมดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ โอเคครับ ก็วิธีติดตั้งธีมเพิ่มธีมให้กับ PHPWind ก็มีแค่นี้ครับ ธรรมะสวัสดีครับ